ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำและใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mark AP นะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตของในเซิร์ฟไทยนะครับผมว่าภายในสัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้าและอีก 2-3 สัปดาห์เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผมบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ไฮไลท์นะครับผมอาจจะมีอื่นๆเนี่ยแทรกเข้ามาอีกในระหว่างทางนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มของวันที่ 29 ถึงวันที่ 6 ตุลาคมนะครับก็คือปลายเดือนนี้นั่นเองนะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดนะครับผมตัวเสื้อตัวชุดใหม่นะครับผมก็เป็นชุดใหม่เป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นธีมแบบว่าออกแนวแบบไซบอร์กไซบอร์กหน่อยนะครับผมก็น่าจะมีตัวนี้เป็นแถบทองธรรมดานะครับผมก็มีหน้ากากแล้วก็ทรงผมเป็นแบบนี้นะครับผมเหมือนกับแบบนักเล็งเป้าแบบไซเบอร์ไซเบอร์หน่อยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวเสื้อเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับมีเอฟเฟกต์เหมือนกับเป้าเล็งเนี่ยออกมาจากทางด้านหลังด้วยนะครับสาย sniper น่าแบบใส่ชุดนี้ผมว่าน่าจะแบบยิงแม่นขึ้น 50% หรือเปล่านะครับแล้วก็จะมีตัวกางเกงนะครับแถบทองเหมือนกันเนาะเวลาใส่ครบเซตนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผมนี่เป็นไงอย่างเฟี้ยวเลยนะครับตัวนี้ก็มาในวันที่ 29 นั่นเองนะครับนี่ชุดผู้ชายนะครับแล้วก็จะมีเป็นชุดผู้หญิงอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวชุดกันดีกว่าว่าจะสวยสักแค่ไหนสำหรับสาวๆนั่นเองเนาะก็น่าจะเป็น แถบทองเหมือนกันนะครับทรงผมก็คล้ายๆกับตัวผู้ชายเลยนะครับเพียงแค่ปรับเปลี่ยนให้มันแบบเหมาะสมนะครับผมแล้วก็นี่เลยฮะนี่ตัวใครเล่นแบบสาวๆคนไหนนะครับเป็นสาย sniper นะผมบอกเลยว่าเซตนี้เนี่ยดูดิเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์แบบเป้าเล็งนะเป้าเพิ่มความแม่นยำ 50% นะครับผมนี่ ใส่เต็มๆก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมไม่มีลายหน้าต้องย้ำก่อนว่า 2 ชุดนี้เนี่ยจะมาเป็นกิจกรรมเดียวกันนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีกล่องศพรูป Desert Eagle ด้วยเพจ MARU SHOP บริการรับเติมเกม Free Fire มีทั้ง UID และ Mail Pass รับประกันไม่ติดแดง 100% ลิงก์อยู่ในคำอธิบายสามารถทักไปเติมกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมต่อไปก็จะเป็นตัวคาตานะที่ผมถืออยู่เลยนั่นเองนะครับผมนี่คาตานะตัวนี้เป็นไงอย่างเท่นะครับผมบอกแล้วว่าคาตานะตัวนี้เนี่ยมันไม่ต้องอัพเวลนะครับคือมันไม่มีเลเวลบอกเนี่ยเห็นปะนะครับผมตัวคาตานะตัวนี้ก็จะมาในวันที่ 2 ถึงวันที่ 15 ตุลาคมนะครับสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์ได้แบบนี้เลยนะครับผมแล้วพอเราเลือกตัวเอฟเฟกต์ตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถกดเปลี่ยนในเกมได้เลยเหมือนกับเราเปลี่ยนโหมดลูกซองโทรกอนอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่เวลาแบบเอฟเฟกต์ตอนสังหารนะครับผมนี่น่าจะมีแบบไฟแบบเดียวเนาะถ้าแบบน่าจะมีแบบไฟแบบเดียวอะเอฟเฟกต์แบบว่าตอนท่าจบนะครับผมแต่ว่าเอฟเฟกต์อื่นเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนนะครับผมเห็นไหมเอฟเฟกต์ตัวนี้ เอฟเฟกต์สังหารนะครับผมถ้าเปลี่ยนเป็นไฟก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นตัวสายฟ้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมตัว Lightning นั่นเองเนาะเอฟเฟกต์ตอนฟันก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์โจมตีจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าที่เปลี่ยนเนี่ยชัดๆเลยก็คือจะเป็นตอน ฟันศัตรูได้นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับตัว คาตานะนะครับบอกเลยว่าก็ถือว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะครับตัวนี้นะมันแบบแปลกใหม่ดีนะครับมันยังไม่เคยมีแบบนี้มาใน Free Fire นั่นเองเนาะแล้วก็ในสัปดาห์หน้านะครับผมบอกเลยว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยใกล้จะมาแล้วนะครับสำหรับกางเกงช้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ชุดแบบเฟี้ยวๆกันก่อนดีกว่านะครับผมสักทองก่อนที่เราจะไปใส่เกงช้างสีใหม่นั่นเองนะครับผมสักทองผมอยู่ไหนครับเนี่ยนี่เลยสักทองแร็กนาร็อกแล้วก็หัวบาวันนะครับผมกางเกงก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับต้องเป็นกางเกงช้างสีใหม่นะครับน่าจะเป็นแถบม่วงธรรมดานะผมคิดว่านะครับตัวนี้นะแถบม่วงแถบม่วงโอ้โหกางเกงเพียบเลยนะครับนี่กางเกงช้างนะครับผมโอ้โหลืมเปลี่ยนรองเท้านะครับกางเกงช้างก็เปลี่ยนเป็นสีนี้เลยนะครับผมดูแบบดูมีความเป็นไทยนะครับแล้วก็เหมือนที่เขาขายกันตามตลาดนัดนะครับผมกางเกงตัวนี้นะฮะแล้วก็สีเดิมเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับลายเดิมเลยนะเพียงแค่ว่าเปลี่ยนสีเฉยๆนะครับผมการลองใส่ก็น่าจะ การเข้าชุดเนี่ยผมว่าก็น่าจะได้อยู่นะเพราะว่าผมใส่แล้วผมรู้สึกถึงความแบบความเป็นไทยมากกว่าสีดำนะครับผมสีนี้นะแล้วก็เวลาแม่สาวน้อยใส่นะครับเดี๋ยวเรามาลองแต่งตัวให้น้องสาวกันหน่อยดีกว่านะครับผมนี่ไหนดูเดี๋ยวพระหน้ากากไฟแล้วก็อะไรที่มันใส่ง่ายๆแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมหาทรงผมนี้กันแล้วกันนะผมใส่ง่ายดีแล้วก็กุงเกงนะครับผมกุงเกงเอ้ยเปลี่ยนรองเท้าก่อนดีกว่ากุงเกงนะผมกุงเกงก็จะเป็นแถบสามารถใส่ทั้งชายแล้วก็หญิงเนาะเป็นแถบม่วงเหมือนเดิมนะครับผมนี่ใส่ทั้งชายแล้วก็หญิงนะครับผมนี่เวลาใส่ก็จะทรงแบบนี้เลยนะครับเหมือนเดะนะครับผมเปลี่ยนเป็นแค่สีเฉยๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองใส่กับสักทองหน่อยดีกว่าว่าสีแบบมันจะตัดกันเข้ากันหรือเปล่านะครับผม นี่เลยสักทองนะครับผมก็ ผมมองว่า มันแล้วแต่คนชอบนะครับผมแต่ส่วนตัวของผู้หญิงเนี่ยผมชอบใส่แบบว่าสีดำมากกว่านะครับแต่ผมของผู้ชายเนี่ยผมว่าผมชอบสีน้ำเงินมากกว่านะครับตัวนี้ก็จะมาในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับเจ้าตัวกางเกงช้างตัวนี้นั่นเองเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ มีอีกอันนึงนะครับที่เราเคยพูดกันไปในคลิปที่แล้วเนาะก็จะเป็นเจ้าตัวกรอซ่านั่นเองนะครับผมกรอซ่าแบง Bang Prop Blaster ตัวนี้นะครับผมก็เป็นกลอซ่าอัพเลเวล7นะครับผม Ability ก็จะเป็น damage บวก 1 อัตราในการยิงบวก 2 นะครับแล้วก็ลบความเร็วในการเคลื่อนที่ออกไป 1 แล้วก็ Ability พิเศษเนี่ยเป็นสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเมื่อ HP เราเนี่ยเยอะกว่าฝ่ายตรงข้ามก็คือเหมือนว่าเรายิ่งยิงเนี่ยยิ่งแรงนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ตามนี้เลยนะครับผมนี่ท่าเต้นพิเศษก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมว่าท่ามันแบบจังหวะที่มันเรียงของก่อนที่จะประกอบเนี่ยผมว่ามันน่าจะเอาไปตัดรูปหรือว่าตัดคลิปเนี่ยเฟี้ยวมากๆเลยนะครับผมนี่เอฟเฟกต์สังหารนะครับผมนี่เหมือนกับรูปวาดลายการ์ตูนแบบ 2D อะไรแบบนี้เลยนะครับผมนี่เอฟเฟกต์ค่าสถานะโมเดลปืนแถบสังหาร ก็จะมีเหมือนกับสเปรย์สีเนี่ยออกมาจากตัวแถบสังหารด้วย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวกรอซ่านะครับผมน่าจะเกือบ2 สัปดาห์เนาะเกือบ2 สัปดาห์แหละเจ้าตัวท่าเจ้าตัวกรอซ่าอัพเลเวล7ตัวนี้นะครับผมนี่อย่างเฟี้ยวอย่างสวยนะครับผมแล้วก็ในอีก 2 สัปดาห์กว่าๆข้างหน้านะครับ ก็จะกลับมาแล้วสำหรับลูกซอง EVO โหนี่เลยครับผมหลายๆคนน่าจะรอมากๆเลยนะครับตัวนี้นะเห็นถามหากันเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ M1014 Apocalypse Red ตัวนี้นะครับผมเป็นลั่น 2 reload เร็ว 1 แล้วก็ลบ magazine ออกไป 1 นั่นเองนะครับบอกเลยว่าลั่นไวและ reload ไวด้วยเหมาะสำหรับซองยาวมากๆนะครับผมหรือว่าจะรอสีอื่นก็ได้นะครับผม mag 2 damage 1ก็มีสำหรับ Apocalypse Dark ตัวนี้ หรือว่าจะเป็นตัวนี้สำหรับสายไฮไลท์นะครับผม Apocalypse Green นะครับผม Apocalyptic Green นั่นเองเนาะก็ตัวนี้จะเป็นระยะบวก 2 อัตราในการยิงบวก 1 แต่ว่าจะมีการลบความเร็ว reload ออกไป 1สำหรับสายไฮไลท์แล้วลบ reload เนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับผมแล้วก็ถัดไปจะเป็น Apocalyptic Gold นะครับตัวนี้ก็จะเป็น damage 2ระยะ 1 แล้วก็ลบความแม่นยำออกไป 1 นั่นเองนะครับก็จะ ผมชอบสีมากเลยอ่ะมันเหมือนกับ ผมชอบเซตมันมากอ่ะเซต Apocalypse อ่ะที่เป็นเซตวันสิ้นโลกอ่ะเฟี้ยวมากๆนะครับผมก็อีก 2 สัปดาห์กว่าก็รอจัดกันได้เลยนะครับน่าจะไม่ได้กลับมาแบบตู้อีโวแล้วเพราะว่าเขาตู้อีโวออกไปแล้วถ้าให้เดาเนี่ยก็น่าจะมาแบบรังผึ้งนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ชุดโปรลีกของเรานะครับผมก็อีก 2 สัปดาห์กว่าๆเช่นเดียวกันก็จะมาแล้วนะครับก็รอจัดกันได้เลยนะแล้วก็ช่วงของ งานแข่งโปรลีกเนี่ยผมที่กรุงเทพเนาะวันที่ 14-15 ก็ไปแชร์โพสต์ไว้หน้าเฟซแล้วแชร์แบบเป็นสาธารณะก็จะได้รับเสื้อไฟนะครับผมที่สามารถรับได้ในงานแข่งเท่านั้นนะครับในวันที่ 14-15 นั่นเองเนาะก็อย่าลืมไปแชร์กันด้วยโพสต์อยู่หน้าเพจหลักของ Garena Free Fire เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูนะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุ๊บรู